สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการลงทะเบียน และรายละเอียดต่างๆของม33เรารักกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายละเอียดกันเลยนะครับ สิทธิ์ของม33เรารักกันนี้จะได้เงินทั้งหมดในโครงการนะครับ ก็จะได้ 4,000 บาท เงินจะเข้าทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1,000 บาท เข้าทุกรอบทุกวันจันทร์ วันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 29 มีนาคม วันที่ 5 เมษายน แล้วก็ 12 เมษายนนะครับ ก็จะครบ 4,000 บาทตามโครงการเรารักกันม33 ที่กำหนดไว้นะครับ สำหรับสิทธิ์การลงทะเบียนม33เรารักกันนี้ เราสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 มีนาคม 64 นะครับ ก็ยังจะพอมีเวลาสำหรับใครที่ประสงค์ในการที่จะยื่นสมัครนะครับ เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อย เราก็รอการยืนยันตัวตนที่แอปกระเป๋าตังค์ได้เลยนะครับ การใช้จ่ายเงินในโครงการม33เรารักกันนี้ ก็สามารถใช้จ่ายผ่านแอปกระเป๋าตังจากร้านค้าทั่วไปที่ร่วมโครงการกันนะครับ แต่อย่าลืมบอกร้านค้าด้วยนะครับ ว่าเราใช้อะไร หมายถึงว่าเราใช้โครงการอะไร เราชนะคนละครึ่ง หรือว่าเรารักกัน เพื่อร้านค้าจะได้นำ QR code จากโครงการนั้นๆ มาให้เราสแกน QR code ได้ถูกต้อง สิทธิ์ในโครงการม33เรารักกันนี้ จะใช้ได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 64 เท่านั้น สิทธิ์ในการใช้จะโอนหรือเบิกเป็นเงินสดไม่ได้ เดี๋ยวไปดูโครงการขั้นตอนการสมัครม33เรารักกันนะครับ พอมาถึงขั้นตอนการสมัครเราก็เข้าไปที่เว็บ ม33เรารักกัน .com นะครับ พอมาถึงหน้าเว็บแล้ว โหลดเสร็จเรียบร้อย เราก็กดไปที่ประชาชนลงทะเบียนใหม่ สีแดงๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยระบบก็จะโชว์รายละเอียด การยินยอม กับผู้ประกันอะไรพวกนี้ครับ ร่วมโครงการม33เรารักกันนะครับ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บให้เราติ๊กตรงนี้ครับ ติ๊กตรงเนี่ยข้าพเจ้าได้อ่านอะไรพวกนี้ ติ๊กไปเลยครับ ก็เหมือนเราอ่านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยืนยันไปเลย มันก็จะเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ ลงทะเบียนโครงการอะไรพวกนี้ พอมาถึงหน้านี้เราก็ มาลงทะเบียนโครงการกันนะครับ ก็เราจะดูคำนำหน้าเห็นไหมฮะ คำนำหน้าชื่อภาษาไทยชื่อกลาง นามสกุลภาษาไทยอะไรพวกนี้ เลขบัตรประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดอย่างเงี้ยเราต้องติ๊กนะสมมุติว่าถ้าเรามีวันเดือนปีเกิดเราก็ติ๊กตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีอ่ะ เรามีแค่เนี่ยเรามีเฉพาะเดือนปีเกิดเราก็ติ๊กตรงนี้ ถ้าเรามีเฉพาะปีเกิดเราก็ติ๊กตรงนี้ แต่ถ้าใครมี3อย่างก็ติ๊กที่วันเดือนปีเกิดตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรนี่เรากรอกข้อมูลส่วนตัว แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออะไรฮะ อีเมลถ้ามี พอเสร็จตรงนี้ขั้นตอนเสร็จตรงนี้เรียบร้อย เราก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มากดตกลงยืนยันการลงทะเบียนตรงนี้นะครับ พอเรากดเรียบร้อยนะครับในการลงทะเบียนมันก็ จะส่ง SMS นะครับไปที่มือถือของเรา ก็จะเป็นรหัสของ OTP ให้เรากรอกให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อทำการแสดงยืนยันว่าเราได้สมัครเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะรอการคัดกรอง ในการตรวจประวัติอะไรพวกนี้ครับรอการอนุมัตินะครับ จะรู้ผลในวันที่ 15 มีนาคมนะครับ เท่านี้เราก็สมัคร โครงการของม33เรารักกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไงก็ต้องขอฝากคลิปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ของพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ